สวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 มกราคม 2564 นะครับ ผมจะ ปลูกฝรั่งกิมจูนะครับที่ เอาไว้ที่บ้านนะครับ ประมาณปีหนึ่งแล้วครับผม ไม่มีที่ปลูกครับ นะฮะวันนี้ก็ได้เลิกแล้วครับผม มีที่ปลูกเรียบร้อยแล้วครับผมเรามาดูที่ปลูกผมนะครับ ผมจะปลูกไปตลอด จนถึง สุดนะครับผมแถวแรกนะครับ เดี๋ยวหลุมครับ เสาที่เห็นนี้นะครับเป็นรั้วนะฮะ ห่างกันต้นละประมาณ3 เมตรนะครับ ระยะที่ผมจะปลูกก็คือนะครับฝั่งซ้ายนะฮะ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็ จะใช้ระยะ ต้นเสาพอดีนะครับผม ใช้น้ำจากประปาหมู่บ้านนะครับ เติมตามท่อ PE นะครับ นี่คือหลุมที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมก็จะมีขี้วัวนะครับมีโดโลไมต์เนี่ย มี PS11 นะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาแต่ว่าใช้ไม่หมดนะครับก็เลยเอามาโรยๆนะฮะ เป็นต้นกล้วยนะฮะ ท่อสีน้ำเงินนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้เป็นท่อ PE ท่อไมโคร PE นะครับผมแล้วก็ตัว กระจายน้ำแบบนี้นะครับผม ก็จะปลูกทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ปลูกไปจนกว่ามันจะหมดนะครับ ก็มีประมาณ 20-25 ต้นนะครับ นี่เป็นคูน้ำที่ผม ให้เขามาขุดตั้งแต่มกราปี 63 นะครับ ผมเพิ่งได้เลิก มาเริ่มปลูกนะครับผม เมื่อก่อนมัน ดินมันไม่ใช่ ไม่เรียบแบบนี้นะครับ แต่พอผ่านหน้าฝนไปหนึ่งฝนนะครับ เรียบเลยฮะ ครับ อันนี้ขี้วัวนะครับ นี่นะครับ จะปลูกไปจน สุดนี้นะฮะ จนกว่าจะหมดนะครับ ถ้าไม่หมดนะครับถ้าแถวนี้ไม่หมดนะครับ ก็กะว่าจะต่อ แถวนี้แถวหนึ่งนะครับ มันมีทั้งหมดประมาณ12แถวนะครับ12แถวกะว่าจะทำเดือนละ1แถวนะฮะเดือนนี้เดือนมกราครับจะทำแถวนี้ก่อนนะครับ วันนี้จะปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าปลูกเสร็จแล้วจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับ